สวัสดีตอนเย็นค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะวันนี้นะคะออกไปทำธุระนะคะข้างนอกนะคะกว่าจะกลับก็เย็นเลยค่ะตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะกลับมาก็รีบปลูกดอกไม้เลยนะคะวันนี้ได้มาไม่เยอะนะคะก็เอามาคลุมดินนิดหน่อยนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูในสวนนะคะว่าวันนี้ปลูกต้นอะไรไปบ้างนะคะก็ก่อนที่จะมืดนะคะยังมีเวลาเหลือนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปทำอาหารนะคะงั้นเดี๋ยวพาไปเดินดูด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะตอนนี้ก็6โมงประมาณ6โมง10 นาทีนะคะก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะก็ภาพเข้มเลยนะคะในกล้องนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูเฉพาะโซนที่เราปลูกใหม่นะคะเพราะว่าสวนนี้เมื่อวานเพิ่งพาเดินดูไปนิดหน่อยเนาะชายนี่ก็พร้อมที่จะทานอาหารเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วค่ะก็ก่อนที่จะไปเดินดูสวนนะคะนี่ค่ะมีกุหลาบให้ดูนิดนึงนะคะก็ให้หายคิดถึงนิดนึงว่าสวนนี้ความจริงก็มีกุหลาบเหมือนกันนะคะนี่ค่ะน้องมูลแรงนะคะที่ปลูกไป ช่วงกลางปีนี้นะคะก็วันนี้มีดอกนะคะตอนเย็นนะคะยังบานไม่เต็มที่นะเดี๋ยวนะพรุ่งนี้น่าจะบานอีกนิดนึงนะคะก็ปลูกไว้ข้างสวนรอบบ่อปลานะคะ นี่แล้วก็วันนี้นะคะได้ต้นไม้มา ประมาณ 13 ต้นนะคะไม่เยอะนะคะก็เราเอามาปลูกเพิ่มสีสันนิดนึงก็อยากได้สีฟ้านะคะก็เลยไปเจอต้นฟ้าประดิษฐ์นะคะช่วงนี้ฟ้าประดิษฐ์ที่ตลาดคำเที่ยงนะคะมีเยอะมากๆเลยเราก็เลยเอามา3ต้นนะคะแล้วก็ปลูกห่างๆกันนิดนึงนะคะจะได้ให้เขาแบบว่าโตเป็นพุ่มนะคะก็ตรงนี้อาจจะไม่ให้สูงมากนะคะอาจจะแค่แบบว่า ไม่เกินกระถางตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยากจะให้เห็นกระถางด้วยนะคะกระถางนี้เมื่อกี้ไปช่วยกันยกมานะคะกับสามีนะคะจากสวนรอบบ่อปลานะคะโซนตรงนู้นนะคะก็สวนตรงนี้นะคะตรงโซนที่เราอยู่ในวงกลมตรงเนี้ยที่เราปลูกต้นไม้นะคะตอนนี้เหลือแต่กุหลาบต้นไม้เล็กๆตายไปเยอะเลยค่ะเพราะว่าดินมันไม่ค่อยดีนะคะก็เลย อาจจะเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวรอปลูกต้นไม้ใหม่หน้าหนาวนะคะเอาเป็นล้มลุกนะคะที่แบบว่าปลูกแป๊บๆก็ตายก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ค่ะในนี้จะมีกุหลาบที่ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภานะคะต้นหนึ่งเนี่ยค่ะยังเหลือแล้วก็ที่ตรงนี้ยังเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวไปหา ดอกไม้ที่มันห้อยนิดนึงนะคะเอามาห้อยลงตรงกระถางนะคะตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะคือเราอยากเห็นไงเราก็เลยเอามาวางตรงนี้เพราะว่าเนี่ยค่ะดอกตูมเขาเพิ่งจะออกนะคะชุดใหม่ออกเต็มเลยเนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆเต็มเลยเป็น ไม้พุ่มนะคะความจริงต้นเนี้ยถ้าปลูกติดกันละหลายๆต้นเงี้ยน่าจะสวยนะ แล้วก็นี่ค่ะพยับหมอกที่ได้มาวันนี้นะคะก็เป็นต้นเล็กนะคะเป็นไซส์กระถางนิดนึงนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะกระถางละ35 บาทวันนี้เราไม่ได้ซื้อต้นไม้เยอะเลยค่ะก็ส่วนมากรถจะเต็มนะคะเพราะว่าไปซื้อ <laughs> ให้แม่เพิ่มอีกนะคะวันนี้เมื่อวานยังไม่พอใจนะคะวันนี้ต้องไปซื้อเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มเข้าสวนปลูกให้แม่นะคะแล้วก็ ที่เราซื้อมาในส่วนของเรานะคะ ก็จะมีต้นแดงชาลีนะเพราะว่าความจริงอยากได้แดงชาลีมาสักพักแล้วล่ะแล้วก็วันนี้ก็เลยคิดว่าจะปลูกละอุ๊ย ในนี้มีนกด้วยค่ะมีนกเต็มเลยน่ารักมากตอนเย็นคือที่เนี่ยนกเยอะมาก โอเคกลับมาที่แดงชาลีนะคะเราได้มา12ต้นนะคะเราก็เลยเอามาปลูกตรงนี้นะคะตอนแรกจะเอาไปปลูกข้างๆพยับหมอกแต่ว่ารู้สึกว่าสีเขาอาจจะเข้มไปนะคะก็เลยเอามาปลูกตรงนี้ค่ะก็ นี่ค่ะต้นสนหอมนัดย้ายมาให้แล้วนะคะจากสวนของแม่นะคะก็เดี๋ยวจะต้องอัดน้ำนะคะก็ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเพราะว่าตอนที่นัดย้ายเราไม่ได้อยู่บ้านนะคะก็นะหวังว่าจะ ตุ้มเขาจะได้รากติดดินมาบ้างนะคะก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะรอดไหมความจริงก็ ทำใจแล้วแหละว่าอาจจะไม่รอดนะคะแต่ก็ลองดูถ้ารอดก็ดีถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเอาวางไว้ตรงนี้แล้วสวยนะเนี่ย มันมีความสูงขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็เลยเอาแดงชาลีมาลงนะคะจะให้เขาคลุมดินตรงนี้นะคะก็เราปลูกไว้สองฝั่งเลยค่ะเนี่ยฝั่งนี้นะคะฝั่งละ6ต้นค่ะนี่ซื้อมาต้นละ10 บาทนะคะต้นเล็กๆเลย ก็เดี๋ยวจะให้เขาแผ่นะคะ เพราะว่าที่เราปลูกให้ในสวนของแม่เนี่ยเขาปลูกแค่5ต้น แล้วตอนนี้เขาชิดกันเต็มหมดละ ตรงนี้น่าจะได้ แดดเยอะแล้วก็โตเร็วนะคะ ชิดเร็วช่วงหน้าหนาวนี้น่าจะทันแล้วล่ะ เพราะว่าของแม่แค่2เดือนเองก็ชิดกันหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คืออยากจะให้เขาเป็นแนวโค้ง นี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะ เป็นแนวโค้งมาอย่างนี้นะคะ ตรงเนี้ยมาอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ นี่ ก็ พยายามเลือกต้นที่มันแบบว่าบานแบบแผ่เยอะอย่างเงี้ย ต้นเนี้ยแต่ว่ามันมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ ตอนนี้โซนสวนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะคะ สีชมพูเต็มเลยอ๋อมีอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ กุหลาบชัวเอมนะคะ2ต้นที่เราเอาไปปลูกขึ้นซุ้ม ตอนแรกจะถอนทิ้งเลย คือแบบทิ้งไปเลย แต่ว่า ยังเห็นปลายเขายังมีสีเขียวอยู่ ก็เลยเอาลองมาปลูกตรงนี้ละกันเผื่อติด ถ้าไม่ติดค่อยถอนออกนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ซื้อมาไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ปลูกมาตั้งแต่เริ่มแล้วอะ 3-4 ปีแล้วมันก็ไม่เห็นว่ามันสวยเลย ก็เลยเขาน่าจะไม่แฮปปี้ตรงนั้น เดี๋ยวเอามาลองปลูกตรงนี้ดูตรงนี้มีแดดอยู่ น่าจะถ้าเขาโอเคก็จะให้อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ความจริงเราจะตัดต่ำนิดนึงนะ จะให้เขาแบบว่า แตกเป็นพุ่มต่ำสักแค่เนี้ย เหมือนเวลาไปซื้อตามร้านนะเขาจะต่ำก็แต่อันนี้เขาเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ก็เลยแต่พอดีว่าเขามียอดสีเขียวตรงนี้ก็เลยปล่อยไปก่อน โอเคค่ะ วันนี้ก็เบาๆนะคะ ก็ไม่ได้ทำงานหนักมากค่ะ บรรยากาศกำลังดีเลย มุมนี้สวยมากๆสวนอังกฤษ ก็เดี๋ยวโซนด้านล่างตรงนี้นะคะ อาจจะต้องรอหน้าหนาวเนี่ยค่ะ ที่มันยังไม่ได้เคลียร์วัชพืชอะไรเลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะค่อยๆทยอยซื้อต้นไม้ต้นเล็กที่มันราคาไม่แพงมาก แล้วก็ให้ไปโตทันหน้าหนาวนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นสังกรณีนะคะ7ต้นที่ย้ายมาจากหลังบ้านตอนนี้เขาก็เริ่มโตขึ้นนะคะ ก็ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ ในการรอสวนแต่ก็โอเคนะคะ ก็เห็นเขาแบบว่า เริ่มกลับมามีดอกนะคะที่เวลาย้ายมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแฮปปี้นะคะ รู้สึกว่าโอเค รอได้รอเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าอเล็กซานดรีนหรือชาลีฟาอัสมานะจำไม่ได้อะ เนี่ยค่ะเริ่มมีดอกตูมละ เดี๋ยวกิ่งนี้น่าจะต้องเอาออกมีหนอนตัวเล็กด้วยเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้น่าจะพอแค่นี้แล้วล่ะ เดี๋ยวต้องเข้าบ้านละ จบด้วยมุมตรงนี้ละกันเนาะมีบ้านเป็นฉากหลังสวยมากๆเลยค่ะ เราเพิ่งเปิดไฟเพราะว่า มันใกล้จะมืดแล้วค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ